สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้
หนึ่งเอาเลยมา
วิถีของชาวอีสานบ้านเฮา เออ เสร็จจากการร้องการรำแล้ว ก็คืออาหารที่หากินง่ายที่สุดก็คือก้อยดึกจ้ำจุไปซะแล้ว หากินง่ายๆ หากินง่ายๆ เบิ่งบางหนึ่งหันนี้ ตับหวานเป็นที่เรียบร้อย หลังจากจ้ำจุแล้วแล้วเฮากะเอามาแช่ขี้มันซะก่อนแช่เลือดซะก่อน แล้วก็มาคนจั่งซี้ล่ะบ้านนี้ก็เว้าหลายบ่ได้ดอกเพราะว่าคนอยู่นี่น้ำลายแตกแล้วบ่ไหวแล้ว
คนน้ำออก
แม่น ลวกส่งเครื่องมันน่ะ
เออ
อืมเอาพี่ให้
ทรงเครื่องเอ่อ นี่แหละวิธีสิสั่งเขาเนี่ยผมสั่งบ่เป็นน่ะเวลาเสียเขาเฮ็ดเขาซื้อเขาน่ะ
กินเชิญๆขึ้นบ่ได้กิน คนเขามาก่อน
เนี่ย
โทรศัพท์อยู่โทรศัพท์เฮาถ่ายบ่ได้ว่าหั่น พี่มันสิแซ่บมันถ่ายลวกพี่ลวกเสือพี่
มันเป็นดวงเด้อ มีแนวมีแนวเฮ็ดอยู่
ต้มสิ
บูเพียบ่
คือบ่ได้ให้ข่อยมา
ผงชูรสใส่
ตกตัว ยังหา
มักบ่เฒ่าไปลวกเอาไหมกูสิหั่นให้
ข่อยข้านเนี่ยแต่บอก
โอ้ภาษาเปียกเกียบ
ค่ะค่ะ
มั่ว
แต่แต่มีบักนาวพร้อมนี่
อืม
อืม
เขาเลยหยัง
ไปสุกแล้วมันดำ
อย่าไปเฮ็ดให้เขาคิดเนี่ย คือจัง
ดำดำนั่นเลยกู
ลาบลาบลาบ ลาบให้ที่ขัวไหมลาบที่เสีย
นี่ทายังมาเนี่ย ทาพักเลย
บ่แล้ว
จักมันยังห้อยแล้ว
มันเฮ็ดอีหยังบ่เป็นก้อยใส่เสีย
เว้ย
ก็ใส่ผัก
เอาไปจาน
ฮะ
นี่เลย
ใส่หยังแน่หน่อย
มันจะดีเหรอครับพี่เขาเปลี่ยนเนาะ
ใส่ผงชูรสกับน้ำปลากินได้แล้ว
ขอบคุณ
บักพริก นี่เบิดบ่
เน่าวะ
น่าไว้ใส่ที่เขากิน
บ่บ่
ใส่เลย
เนี่ย